เดินทาง ทางที่ไม่มีทาง โอบกอดความมืดที่ไม่มืด มีความสุขกับความไม่สมบูรณ์ที่สมบูรณ์แบบ ตำบลมืดกา มีพื้นที่ท่องเที่ยว 3 แบบ คือ เที่ยวพื้นราบ เที่ยวทางน้ำ เที่ยวบนดอย แล้วแต่ใครจะถนัดทางไหน ก่อนออกไปเที่ยวต้องได้รับวัคซีนให้ครบ พร้อมเดินทางแบบเว้นระยะห่างทางสังคม สวมแมสและล้างมือบ่อยๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเที่ยวกันเลย ชื่อตำบลมืดกา มาจากบ้านมืดกา ที่หมายถึงเมื่อค่ำลง หมู่บ้านนี้มีฝูงนกกากลับมานอนที่หมู่บ้านเสมอ ตอนที่น้ำจากเขื่อนภูมิพลยังไม่เอ่อท่วมที่อำเภอดอยเต่า บ้านมืดกาถูกคั่นด้วยแม่น้ำปิง แบ่งหมู่บ้านเป็นบ้านมืดกาตะวันออก และบ้านมืดกาตะวันตก ชาวบ้านมืดกาตะวันออกย้ายไปอยู่ที่บ้านแปลงหนึ่ง และชาวบ้านมืดกาตะวันตกย้ายมาพร้อมกับยกวัดมืดกาแยงเงามาด้วยที่แปลง2
ตนจะย้ายขึ้นมาเนี่ยปี 2507 มาตั้งถิ่นฐานที่นี่แล้วก็เรื่องภาพนี้คือความทรงจำของเราเมื่อน้อยๆมาจนถึงบัดนี้นะเรายังจำได้อยู่ว่าบ้านไปอยู่ตรงไหนที่ไหนตัดใดนะ
ช่วงที่หนีน้ำขนเสื้อผ้าไม่ทัน เหลือไว้แต่ภูมิปัญญาการทอผ้าและผ้าลายน้ำท่วม เดินสำรวจหมู่บ้าน แล้วก็มาพักดื่มกาแฟ จิบชาอ่านหนังสือ ทำกิจกรรมสนุกๆ ที่ร้านลมหายใจ ปลอมตัวเป็นชาวประมง หาปลากลางทะเลสาบ ซื้อปลาที่ท่าสูน อาบแดดยามเช้าบนเรือโป๊ะ ไปตามหาเมืองเก่าแล้วข้ามไปดอยแก้วดอยหลวง ไปพบพ่อหลวงผู้ขับรถขึ้นทุกทางที่ไม่มีทางไป เราเจอทั้งทางหิน ทางป่า และทางที่ไม่มีทาง แต่เราก็สนุกกับดอยหลวง รับแสงเช้า กระชับความสัมพันธ์กับพี่น้องปกากยอ เราออกจากดอยหลวงมาดอยแก้ว นั่งคุยกับชาวปกากยอ เขาว่าบ้านเขาปลูกกาแฟ ปลูกข้าว ทอผ้าที่ทำจากใยและสีธรรมชาติ กินง่ายอยู่ง่าย ถึงจะอยู่ไกลแต่ก็มีไฟฟ้าใช้ เก็บแสงที่พอเก็บได้ที่วัดพระใหญ่ แนะนำว่ามาตอนเช้าจะได้ทั้งทะเลหมอก ทะเลดอยเต่าค่ะ จะเย็นแล้ว หิวแสงตอนเย็นค่ะ ต้องรีบกลับไปหาทะเลสาบดอยเต่า แต่ก็ไม่ลืมที่จะแวะทักทายซื้อปลากับลุงเบิ้ม แล้วก็เก็บแสงเย็นดอยเต่า สังสรรค์กับเพื่อนสาว แสงสวยแสงดีงาม สร้างรอยยิ้ม มืดกา มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด